หน่อไม้น่ะ หน่อบักใหญ่ กอละหน่อสองหน่อ กอ นี่พอดีแกงพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย แหนงมันตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ หน่อ หน่อไร่พี่น้องเอ้ย หน่อหนังดินแต่หน่อขาวๆ ไม้ไร่พี่น้องเอ้ย ขาวสวย เดี๋ยวพี่น้อง เข้าป่าหาหน่อไม้เช่นเคยพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้บงพุ่น ฝนตก โอ้ย นี่สามหน่อพี่น้อง เห็นบ่ ตัวหน่อใหญ่แคมห้วย อันนี้ได้แต่ปลายมันตัวนี้ มันเอาบ่ถึง กอเดียวสี่หน่อ หน่อหนังดินพี่น้องเอ้ย สองหน่อหนังดินพี่น้องเอ้ย สองหน่อ อันนี้บ่ทันได้พ่นซ้ำ เซาะขี้ดินมันก็เลยขึ้น แล้วแล้วบัดนี้เตรียมสอมใส่กะต่าเมือพี่น้องเอ้ย หน่อไร่หน่อบงเด้อ มีแต่หน่อใหญ่ บรรยากาศป่าก็มีแต่ยุง เสียงยุง <laughs> โอ้ มา ไปเมือบัดนี้ เมือก่อนเด้อ บัดนี้ได้เต็มกะต่าแล้ว ไปหามาแล้ว เด้ในถุงยาง เอาลงมาถอดด้วยในถุงยาง <laughs> ไปหาตอนจักโมงอันนี้ค่ะ ไปตั้งแต่จักโมงนี่
5 โมง 5 โมง 5 โมงทางมา
สภาพเด้อนี่
สภาพมีค่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไปหาทางใดนี่ ไกลอยู่บ่เนาะ
ไกลหั้นแหละ
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้บ้านข่อยกำลังออกนี่ โก๊ะโก๊ะโก๊ะ ลุ เหี่ยเบิดแล้วของเขานี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้มันยามหน่อไม้ออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งงูนี่ งูก็มีตัวละ 300,000 พุ้นพี่น้องเอ้ย เฮ้ย งูใหญ่ใหญ่พุ้น งูสิงเสือบ่หรืองูอันอีหยังก็บ่รู้นี่ อันนี้หาตายแล้วตัวนี้ หน่อไม้ริมทางเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วนี่ ผักกะแยงพี่น้องเอ้ย หอมขนาด อันตั๊กแตนนี่ไปก้านมาใหม่ๆเลย ตั๊กแตนบ้านเฮา ต้ม ที่ขายดีเห็ดปวกพี่น้อง
เอาซื้อแล้ว
หายแล้วอีกหน่อยหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง อย่ามา อย่ามา
แสนหนึ่งเอาบ่ เห็ดปวกบานนั่น
แม่
เด้อ เด้อ ตั๊กแตนเด้อ ตั๊กแตนนี่ ตั๊กแตนจิหล่อเนาะ มันขนาดได้ขัวนี่ ตั๊กแตน เด้อพี่น้องเด้อ ตั๊กแตนก็มี ตั๊กแตนจิหล่อหลายหลายมื้อนี้ ตั๊กแตนจิหล่อ จิหล่อ ตั๊กแตน เห็ดปวกก็มีเนาะ